ถ้ำมีความสำคัญทั้งทางด้านนิเวศวิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เป็นแหล่งศึกษาวิจัยที่สำคัญ ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการถ้ำแห่งชาติ จึงมีมติในการกำหนดนิยามความหมายของถ้ำ ข้อปฏิบัติในการคุ้มครองถ้ำ การเลือก สิบเอ็ด ระบบถ้ำ เพื่อการสำรวจประเมินและจัดทำแนวทางการบริหารจัดการ ร่างนโยบายและแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบถ้ำแห่งชาติ ซึ่งงานทางด้านการร่างนโยบายและแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบถ้ำแห่งชาติ ได้จัดการประชุม ระดมความคิดเห็น เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆจำนวน สาม ครั้ง จึงทำให้ได้ร่างนโยบายและแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบถ้ำแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และแผนปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการถ้ำระยะที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบถ้ำแห่งชาติ ประกอบด้วยนโยบาย สี่ หมวด แปด กลยุทธ์ เพื่อให้การนำแผนไปสู่การปฏิบัติในรูปแบบของการกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรมรองรับ ตลอดจนการประสานงานด้านแหล่งงบประมาณที่ต้องใช้ในการดำเนินงาน และการควบคุมให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผนแม่บทที่กำหนดไว้ จึงได้จัดทำกลไกการประสานและถ่ายทอดแผนสู่การปฏิบัติ โดยมีโครงการที่มุ่งผลความสำเร็จแบบเร่งด่วน Quick Win Projects ประกอบไปด้วย โครงการจัดทำแผนบริหารจัดการรายระบบถ้ำต้นแบบ สิบเอ็ด ระบบ โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายอาสาสมัครอนุรักษ์ถ้ำ โครงการพัฒนาหน่วยส่งเสริมและพัฒนาเครือข่ายอนุรักษ์ด้านถ้ำวิทยา โครงการพัฒนาระบบข้อมูลเพื่อการจัดทำกรอบการประเมินระบบถ้ำ โดยคาดว่าเมื่อได้นำแผนแนวทางนโยบายและแผนแม่บทดังกล่าวไปสู่การปฏิบัติ จะยังผลให้เกิดการอนุรักษ์ระบบนิเวศ และแหล่งน้ำที่อยู่ในระบบถ้ำ ลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับระบบถ้ำ ทั้งจากธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ เกิดประโยชน์ต่อชุมชนโดยรอบระบบถ้ำ นักท่องเที่ยวได้รับความรู้และความปลอดภัยจากการท่องเที่ยวถ้ำ ตลอดจนนักวิชาการได้ศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ จากการประชุมคณะอนุกรรมการด้านนโยบายและการมีส่วนร่วมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติให้เสนอร่างนโยบายและแผนแม่บทการบริหารจัดการระบบถ้ำแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ และแผนปฏิบัติการด้านการบริหารจัดการถ้ำระยะที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป